อ่ะกินเข้าไปเหล้าเนี่ย
อืม
ตายเมื่อไหร่ค่อยเลิกกินนะเฮีย
ขอบใจนะที่รัก
อื
น่ารักที่สุด
ม อัวประชด
ประชดทำไมอะรุ่นนี้แล้วเดี๋ยวนะ เนี่ย อะไร
ถั่วคั่ว
หืม
กินเหล้าแล้วหัดกินกลับบ้าง
อืม
ตับจะแตกตายอยู่แล้ว
โถ่เอ้ยนี่ฟังนะ มาส่งเนี่ยนะต้องใจเย็นๆนะเวลาพูดจาอะไรเนี่ยมันต้องเป็นสิริมงคลหน่อย สำคัญนะเดี๋ยวอ้วปล้นคราวนี้เสร็จนะอ้วจะรีบกลับมาหาลือแล้วเอาของที่ปล้นนะเอาไปขายแล้วจะมาซื้อแหวนกับกำไลอ่ะแถมสร้อยให้อีกเส้นหนึ่ง หรือจำไว้นะนั่น
ดีเนอะ ปล้นพี่ชายอัวแล้วมาซื้อของให้อัว
อือหือ เออ
อัวนะปลื้มใจจริงๆหรือเนี่ยเป็นผัวที่ดีมากๆเลย
อืม
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง